Elephant Cave Temple, Elephant Cave Temple, and then the Rock Temple, and the Temple
สวัสดีค่ะทุกๆคน
like this three temple, and then the rice terrace
วันนี้เช้าวันที่ 16 มีนาคม เรากำลังจะเดินทางไปที่ คูตาบีช คูตาบีช หลังจากที่เราอยู่ที่บาหลีตั้งแต่วันที่ 13 13 14 15 16 วันนี้เข้าวันที่ 4 ที่เราจะไปหาดไปทะเลค่ะอยากเห็นว่าทะเลบาหลีจะสวยแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวโบจะรีวิวให้ดู แล้วก็ตรงนั้นมันจะมี Hard Rock Cafe ที่สามีเขาชอบเขาจะชอบไปประเทศต่างๆ แล้วเขาจะชอบไปเช็คอินที่นั่นแล้วก็ซื้อของฝาก เดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้พี่ เขากำลังพาเราไป ทุกคนค่ะ ตอนนี้ เรามาถึง หาดแล้วนะคะคูตาบีช จะบอกว่าสวยมาก ทะเลบาหลีสวยมาก อันนี้คุณสามีเขา ได้ของ จาก Hard Rock Cafe ค่ะ ไปทุกที่เขาจะซื้อ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนทุกคน สวยจริงๆโอ้ ดู very beautiful ว้าว เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆก่อนนะคะ คือจะบอกว่า ทะเลที่นี่ใหญ่มากแล้วก็ สวย แต่คลื่นค่อนข้างแรง แต่ก็ยังมีเรืออยู่คนต่าง คือ พอลงจากรถมาก็จะมีคนเดินมาถาม ไปทุกที่เลยเขาคิดว่าเราเป็นคนอินโดนีเซีย เขาจะพูดภาษาพื้นเมือง ตลกมาก แต่เป็นงานอินโดนีเซียที่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศริมชายหาดค่ะ แล้วค่อยหาที่นั่งกัน เดี๋ยวเดินชมก่อนโอ้ยทะเลบาหลีสวย ที่นี่เขาจะมีเป็นซุ้มไม้ให้แบบนี้เลยค่ะ ร้านขายของได้เช่าได้ขายของ นะคะ เป็นซุ้มไม้แบบนี้เลย ก็จะมีเก้าอี้ชายหาดให้นั่งชิลๆนั่งกิน นั่งดื่ม แต่ว่าไม่เยอะเท่า ที่ภูเก็ตบ้านเรา ไม่เยอะไม่ล้น คือกำลังดีอะค่ะกำลังดีทั้งหมด เลยสวยสวยมาก เนี่ย สวยมากๆ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวหาเก้าอี้นั่งกันก่อนค่ะ ต้องบอกว่าร้อนร้อนจริงนะคะ ร้อนจริง นี่คือร้อนมาก แต่โอเคพอทนไหวเพราะว่ามันก็มีต้นไม้อยู่บ้าง เราหาที่นั่งดีๆชิวๆหาอะไรดื่มก่อน ถ้ามาบาหลีทั้งทีต้องมาทะเลนะคะก็บีช ขึ้นเลิศ สวย อยากจะบอกเขามากเลยค่ะว่า I'm from Thailand, I'm not Indonesia people. <laughs> Please talk English to me. <laughs> ตลก เดี๋ยวเดินหาที่นั่งก่อนค่ะทุกคน อันนี้คือทางเข้านะคะ ทางที่จะเข้ามา คุตาบีชเนี่ยเขาทำเป็นประตูแบบสวยเลยนะ สวยมาก สวยงาม หาทำเลดีๆนั่งก่อนค่ะ โอ้ยข่อยอยู่บาหลีพี่น้องข่อยอยู่อินโด แต่ว่าเขาคิดว่าข่อยเป็นคน อินโดนีเซีย อยากฮ้องดังๆข่อยคนอีสานบ่แม่นคนอินโด สามีแบบ เล่าแบบตลกแฮงเราอยากหัว ทะเลงามแฮงเดี๋ยวสิเบิ่งเด้องามแฮง งามหลายงามหลาย คูตาบีชค่ะ เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย